เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย ครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการที่ ให้ชาวมือบนมาพบกับชนชาวมือล่างนะก็คือมาดูแลเด็กกำพร้านะสงเคราะห์เด็กกำพร้านะครับวันนี้ผมพาผู้ชมมาที่ บ้านสโลตำบลเฉลิม อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะซึ่งที่ผู้ชมเห็นอยู่นี้นะก็คือบ้าน เด็กกำพร้าที่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขานะฮะก็เป็นบ้านที่ หญิงม่ายมีลูก ห้าคนนะครับแต่ที่อยู่ที่เห็นนี่ก็คือเป็นที่อยู่ที่อยู่ในที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ยังไม่มีบ้านอยู่เป็นของตัวเองนะแล้วก็รายได้ก็เพียงเล็กน้อยนะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปคุยกับเขาเลยนะครอบครัวสนิ นะหรือมะนะครอบครัวเนี้ยนะก็คือ หญิงม่ายเนี่ยมีสามีสองคนนะคนแรกก็เสียชีวิต นะก็คือคนแรกเนี่ยนามสกุลมะ คนที่สองนามสกุลสนิ นะก็เสียชีวิตทั้งคู่นะครับส่วนลูกกำพร้าจะอยู่กันยังไงเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ อีกภารกิจหนึ่งนะครับมาที่บ้านสะโลนะครับ ที่นี่บ้านเลขที่สองศูนย์หนึ่งหมู่หก ตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสครับ บ้านนี้มีเด็กกำพร้าอยู่สามคนครับแต่ว่ามีคุณพ่อเสียทั้งสองนามสกุลนะครับคนแรกคือเด็กหญิงนุชอัฟนานสะนินะครับ เอ่อเรียนโรงเรียนอายุนะครับสิบสามปีเรียนโรงเรียนดี ดีนียะอิสลามนียะนะครับ ชั้นมัธยมปีที่สองเกรดเฉลี่ยก็ สามจุดห้า เลยนะครับคนที่สองคือเด็กชายฟรุตกรยะมะนะครับ อายุเก้าปีก็อยู่บ้านพักพิงดารุณอิมาน คนที่สามคือเด็กหญิงสุไรฮาสุไฮลานะครับยะมะ อายุเจ็ดปีครับเรียนโรงเรียนบ้านสโลนะครับทั้งสามคนเรียนหนังสือหมดส่วนคุณพ่อเนี่ย มีสองท่านคือคุณสุไลมานนะนามสกุล
มะ สุไลมาน
ยะมะนะ
มะเฉย
มะนามสกุลมะนะฮะขออภัยนะที่มาอาจจะสับสนไปบ้างนะครับ นะสุไลมานเนี่ยมะนะครับอายุหกสิบปี
มะเฉย มะเฉย
นะเสียชีวิตก็ที่มาเลเซียปีสองพันหกนะ
ไม่ใช่
ส่วนคนที่สองคือ นายหีบหีบรอเฮงหีบรอเฮง
อิบราฮิมอะยะมะ
ยะมะนะอายุหกสิบสองปีก็ไล่เลี่ยกันห่างกันไม่เท่าไหร่ ก็ในเรื่องในในบัตรมรณะเนี่ยบัตรแจ้งการตายก็คือแทงว่าชราภาพเมื่อปีห้าหกส่วนแม่เนี่ยคือนางคอริยะคอริยะสะนิอายุสี่สิบสามปีครับมีอาชีพค้าขายอยู่กับบ้านเล็กๆน้อยๆรายได้ก็หกสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทต่อวันนะได้ก็ไม่แน่นอนนะครับอยู่ร้านในที่ของตัวเองรายละเอียดขอเรียนเชิญคุณอิมรอนคำวิไลเชิญครับ
ครับให้กะคอริยะ ได้คุยนิดนึงถึงจะถามถึงตอนที่ สามีอยู่สามีคนแรกก็คือสุไลมานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า สามีที่ชื่อสุไลมานเนี่ยอยู่กับเรากี่ปีกว่าเขาจะเสียชีวิต
อืม แล้วก็ห้าปี
ห้าปีนะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วตอนที่เขาเขาเป็นเป็นมะเร็งกี่ปี ที่รู้ว่าเขาเป็นมะเร็ง
หนึ่งปี
หนึ่งปีเหรอ เป็นเป็นเยอะไหมเป็นที่ไหนเป็นที่ไหน
ลำ
ลำไส้
อืม
อ๋อ นานไหมเป็น ช่วงที่เขาแย่เลยอ่ะกี่ปีเป็นหลายเดือน
อ่า อืมไม่นานอ่าก็
ไปปีนึงได้
อ่าปีหนึ่ง
อืมก็สุด
อ่าพออ่าครบหนึ่งปีก็เสีย
อ๋อก็ปีก็เสียแล้ว
อ่า
เขาเป็นไงบ้างตอนนี้เขาจะเขาจะเสียเขาทรมานไหม เราอยู่ใกล้ชิดป่ะตอนนั้น
อยู่ใกล้ชิด
อืม อืมได้สั่งสั่งอะไรไว้มั่งป่ะ
ไม่
ไม่สั่งอะไรเลยตอนนั้นลูก
อืม ตอน
ลูก
ตอนนั้นลูกเอ่อลูกในท้องนี่สองเดือน
อายุเท่าไหร่ อ๋อคนนี้อยู่ในท้องสองเดือนอ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม ก็ก็คือคนนี้เกิดมาก็ไม่เห็นพ่อแล้ว
ไม่
อืม แล้วก็ พอหลังจากนั้น ก็มีสามีใหม่
ใช่ค่ะ
อืมกี่ปีหลังจากหลังจากสุไลมานเสียกี่ปี หลังจากสุไลมานเสียกี่ปี
เอามาเอา
ประมาณกี่ปี
แบบนั้น
ที่ที่แต่งงานใหม่เนี่ย
อ๋อ
ที่แต่งกับอิบราฮิมเนี่ยอิบราฮิม
ประมาณสองปี
ประมาณสองปี
อ่า
อืม แล้วก็คนที่สองนี่ก็มาเสียอีกอยู่กันกี่ปีกับคนที่สอง
ประมาณนั้นน่ะห้าปี
ประมาณห้าปีอีกเหมือนกันอืมแล้วคนนี้เป็นเป็นยังไงก็ถึงเสียชีวิต
ใช่ค่ะอืม
เขามีเริ่มเริ่มเป็นอะไรเจ็บป่วยอะไรยังไง
เจ็บป่วยก็ยัง อ่าออกเลือด
ออกเลือดออกออกที่ไหนออก ออกปากออกทวาร
ออกปากและทวาร
อ๋อทั้งออกทั้งปากทั้งทวารเลยกี่
ใช่ค่ะ
นานไหมเป็นเดือนไหมกว่าเขาจะเสียชีวิต
อืม นานเหมือน ปีกว่านะ
อ๋อปีกว่าเหมือนกันก็เจ็บติดเตียงอยู่กับบ้านอย่างเดียวไปไหนไม่ได้
ได้แต่ว่าอ่าไปได้
อ๋อไปนะไปได้ อ๋อแต่ก็เจ็บ
อืม
อืม แล้วก็ ตอนนั้นมีมีลูกคนไหนอะ ที่ตอนที่เขาเสียลูกคนไหน
อ่าลูกคนนี้เก้าเก้าขวบ
ออกคนนี้เก้าขวบแล้ว
เก้าเดือน
อืมเก้าเดือน
ใช่ค่ะ
อืม เอ๊ะตอนนั้นทำอะไรกัน ตอนที่เขาอยู่อ่ะ
เขาอยู่ก็ค้าขายเหมือนกัน
ก็ก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้ปะตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงไหนตอนนั้นอยู่
ไม่ อ่ารุส
อ๋ออยู่ที่รีสอร์ท
อ่า
ทำอะไรนะ ค้าขาย
ค้าขายเหมือนกัน
ขายเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วตอนเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยเป็นที่ของใครเนี่ย
เป็นที่การรถไฟ
อ๋อของการรถไฟนะ ต้องเสียค่าเช่าไหม
ไม่
ไม่เสีย อ้าวแล้วเขาเขาไม่ว่ามาอยู่เขาไม่ว่า
เลย ไม่รวมกัน
อ๋อก็คือเราก็มาอยู่ไปงั้นแหละเพราะเราไม่มีที่อยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
อืมไม่มีที่อยู่
ใช่
อืม ลูกทั้งหมดเนี่ยห้าคน นะ
อืม
ไม่มีที่อยู่ก็อาศัยที่การรถไฟฮะผู้ชม ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ เอ่อค่อนข้างจะ เอ่อเป็น น่าขัดสนน่าน่าสงสารนะเพราะว่า เอ่อตลอดระยะเวลานะกับ ยี่สิบปีได้ใช่ไหมทั้งหมดเลยเนี่ยตั้งชีวิตเราเนี่ยยี่สิบกว่าปีที่แต่งงานกันมาเนี่ยคือไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็อาศัยที่ทางการรถไฟอยู่นะ
อืม อืม
ก็คือตรงนี้ก็หมายถึงว่าถ้า เขามาไล่เมื่อไหร่ก็ต้องไป
ต้องไป
อย่างนั้นใช่ไหมอ๋อเราก็ต้องเตรียม
ใช่ค่ะ อืม
แล้ววางแผนไหมว่าจะไปอยู่ตรงไหนสมมุติเขามาไล่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อยังไม่รู้อืมก็แต่ว่ากันแล้วแต่ล้อจัดให้นะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม คุณฟริตมีอะไรถาม
ก็ที่อยู่ก็ของการรถไฟไม่มีที่อยู่ของตัวเอง
ไม่มี
คิด วันฝันนะอยากจะมีที่ของตัวเอง
คิดเหมือนกัน
ให้ลูกได้อยู่แล้ว
คิดเหมือนกัน
ครับแล้ว
อืม
คิดได้แล้วว่าเงินเอาตรงไหนหาตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จะจะไปเอาตรงไหนมา
อืม
อืมก็เลยต้องอยู่ที่ตรงนี้ไป
อืม
เขาจะมาไล่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เห็นลูก
อืม
ลำบาก
ลำบาก
อืม
อืม
เขาไปเรียนยังไง นั่งรถไปเรียน กินอาหารเช้าทุกวัน ตังไปให้ มีไหม
มีเหมือนกันแต่ว่าสิบห้าบาท
อืม
สิบห้าบาท
ให้แค่สิบห้าบาทอืม
ใช่ค่ะ เช่น
อ๋อที่โรงเรียนเลี้ยงกลางวัน
ใช่ค่ะ
วันไหนวันไหนมีไหมไม่มีให้ลูกไป
มีเหมือนกัน
อืม
แล้วลูกไปโรงเรียนไหม
มาไป
จำเป็นต้องไป
แล้วบอกลูกว่าไง
บอกว่าวันนี้แม่ไม่มีเงินนะลูก
อืม แล้วลูกคนไหนคนไหนคนนี้แหละ
คนคน
อ๋อแล้วหนู
อืม
เล็ก
อ๋อแล้วลูกเขาเขาเชื่อ เช้าอาหารมีมีกินไป
มี
แต่ตังโรงเรียนไม่มี
มี
คือพอไม่ให้ปั๊บเรานึกถึงภาพไหมว่า พอไปถึงโรงเรียนเพื่อนๆเขามีกินเนี่ยซื้อขนม ลูกเราไม่มี เรา
เห็นเหมือนกัน
อืมเรารู้สึกยังไง อยาก จะเป็นทำได้แทนลูกเลยใช่ไหม ถ้าลูกอดนะ
ใช่
อืม
ลูกก็ยังเล็ก คนนี้ชื่ออะไรครับ
นี่นะ
น้อง
นุสุไฮลาใช่ไหม
สฮิลา
นุสุไฮลา
แม่ไม่ให้ตังไปรู้สึกยังไง ไม่มีตังกินขนม เรา เออ
Ya ya
พูดกลางได้ไหม พูดได้พูดได้ไหมภาษาไทยพูดได้ไหม
Ya ya. Mana tak?
อืม
Dek rasa ke mana mama tak mi duit.
อืม
Rasa lapar ke dak ke ni.
แล้ว แล้ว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 ทุกวันเนี่ยกาคอริยาเนี่ย หนึ่งร้อยบาทกับรายได้กับลูกทั้งหมดเนี่ยพอใช้ไหม ถ้าไม่พอแล้วทำไงครับ
เออใครให้หยิบหยิบยืม
หยิบหยิบยืมใครไหมหรือยังไง
ไม่
ก็ไม่ก็อดเอา
ใช่
อืม
แล้วกินนอนกันอยู่ยังไงที่พัก
เจอที่พัก
ที่พัก
ก็อยู่ในเนี้ย
นอนนี่แหละ
อยู่อย่างเงี้ยนะกี่คนนอนกี่คน
นอนเออ เออ
ตรงนี้นอนกับใคร
ฮะ
มีสองนอนได้แค่สองคนอ่ะง่ายดีกว่า
ตรงนี้มีใครนอน ใครนอนบ้าง
เออ
สองคนแต่ลูกคนนี้
ใครนอนไหม
บ้านยาย
อ๋อไปนอนอีกบ้านหนึ่ง
แล้วนี่แม่กับคนนี้
นะ
นอนกับคนนี้
ที่ที่นอนที่เนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
แล้วคนเนี้ย
อ๋อ
คนนี้นอนที่บ้านยายเขา
อ๋อ
อ๋อก็ไปนอนบ้านนู้นกันหมดนอนบ้านยายกันหมด
อืม
เพราะว่าดูแล้วนอนได้แค่สองคน
ใช่นอนทั้งสองคน
ห้องน้ำนะห้องน้ำ ไม่มีไปเข้าบ้านนู้น
ใช่
อ๋ออ๋อตอนดึกๆก็ต้องไปเข้าที่นู่นเหรออ๋อ
ครับเดี๋ยว ผมจะพา พี่น้องนะครับไปดูว่าบ้านเด็กกำพร้าครอบครัวนี้นะครับที่อยู่ บ้านสโลเนี่ยว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับอยู่ในที่ของการรถไฟ นอนกันได้กี่คนในบ้าน กับสมาชิกทั้งหมด สี่ห้าคนเนี่ยนะครับ อ่ะตามเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นร้านเล็กๆนะครับไว้ขายก๋วยเตี๋ยว ก็พอได้นะวันหนึ่งก็กำไร ก็ไม่เกินร้อยบาทละนะ จะมีขายของชำบ้างเล็กน้อย เรามาดู เดี๋ยวพี่น้องเรามาดู ที่พักที่พัก ที่พัก พี่น้องเห็นว่าเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเราพวกเราก็จะเรียกว่ากระท่อมปลายนานะมาอยู่ชั่วคราวพักพิงชั่วคราวแล้วก็มานั่งเย็นๆแล้วก็กลับแต่นี่เขาต้องนอนฮะ เขาต้องนอนพักอาศัย ฝาบ้านเห็นไหมฮะเนี่ยแค่นี้เองเนี่ยนอนได้เต็มที่แค่สองคน เนี่ยนอนได้แค่คู่เดียวเนี่ยซ้ายขวา ผนังเห็นไหมครับเป็น ไม้ซีกนะฮะใช้ ไม้ไผ่ เป็นเป็นซี่ๆนะ ขัดขัดขัดกันเท่านั้นเองแล้วก็เอากระดาษบ้างถุงกระสอบข้าวบ้างเนี่ยมาบูบูบูเพื่อไม่ให้ลมมันแรงแล้วก็หรือมียุงหรือแมลงอะไรเข้ามาบ้าง แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยเขานอนเนี่ย นอนนี่มาหลายปี พี่น้อง ลองดูกันแล้วกันว่าเธอต้องอดทนขนาดไหนนะฮะเนี่ย นอนได้แค่สองนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยนอนไม่ได้ที่เหลือก็ต้องไปอาศัยบ้านคนแถวๆนี้นอน นะครับ ก็ อยากให้พี่น้องได้ ช่วยเหลือกันนะครับหาที่อยู่อาศัยให้เธอ อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องใหญ่โตมากแต่ว่าให้มันดูดีกว่านี้ครับ
ฉันถูกรักเหมือนท่านนบีคือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์พระองค์ทรงกำหนดไว้
ดุลอันอัฟนาน
อืม
แม่ลำบากไหม ลำบาก
อืม
เราอยากจะช่วยอะไรแม่ได้มั้ง อาเรียนหนังสือแหละ แล้วคิดว่าอยากแบ่งเบาภาระให้แม่ได้ยังไงบ้าง พ่อก็ไม่อยู่แล้ว เรา เราคิดยังไงในใจของเราคิดยังไงบ้าง พ่อเสียไป เป็นเสาหลักของเรา เคยคุยกับเราพูดคุยอยู่ประจำใช่ไหม พ่อให้ความหวังให้ลูกอยากให้ลูกเรียนดีๆใช่ไหม พ่อจาก สงสารแม่ไหม แล้วสงสารเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับแม่ตอนนี้ ให้แม่ได้รับทราบว่าเราสงสารแต่ออกเป็นคำพูดพูดว่าอะไร บอกแม่
Ya
มีอยู่ในใจแต่วันนี้อยากจะพูด
เคย
พูดว่าอะไร
Ya.
อยากอยากบอกอะไรอยากบอกอะไร
พูดออกมา ในใจของเรา
หนูจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด
อืมอามีนอัลฮัมดุลิลละห์
ตั้งใจเรียน เคยเคยหอมแม่ไหมหอมแก้ม วันนี้ลองหอมไหม
อืม
วันนี้ ทำได้ไหม แม่ลองทำดูดิ เราไม่รู้ว่าแม่จะพ่อไปเรายังไม่รู้เลยแล้ววันนี้แม่ไปมันเราก็ไม่รู้ ลองลองหอมแก้มแม่ เอาแบบไม่ฝืน
อ่าอัลฮัมดุลิลละห์
นะ เคยหอมไหม
อืม
เคย
เคยหอมหอมแก้มแม่
เคย
ได้ไหม
อืม
เออเนี่ยละ
เคย
คนนี้ทุก
แล้วก็อัฟอัฟนานเคยเคยเห็นแม่ร้องไห้ปะ บ่อยไหมบ่อยไหมอืม
ตอบแม่ว่าไง
แล้วรู้รู้ไหมว่าแม่เขาร้องไห้เพราะอะไร ไม่รู้อ่ะก็วันนี้รู้แล้ว ก็คือ แม่ลำบากนะอืม เราขอดุอานะ อืมละหมาดขอดุอาทุกวันไหม อืมเดี๋ยวเราให้ เราจะช่วยเหลือนะอืม ครับผู้ชมครับวันนี้ทางมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับก็มา เยี่ยมเยียนครอบครัว สนินะแล้วก็ครอบครัวยะมะ นะเป็นครอบครัวที่ สามีเนี่ยเสียทั้งสองคนนะสามีคนแรกเสียมีลูกกันนะสองคน ใช่ไหมครับ พอคนที่สองมีลูกก็เสียอีกนะฮะ แล้วก็ตัวเองไม่มีที่อยู่ นะต้องอาศัยที่ของทางรถไฟ ที่ริมทางรถไฟนะซึ่งปกติแล้วริมทางรถไฟเนี่ยก็ห้ามห้ามบุกรุกนะอันนี้คือไม่มีที่อยู่จริงๆก็ต้องมาอาศัยอยู่นะก็รอจนกว่า ทางรถไฟเขาจะมาไล่แหละนะก็ต้องไปก็ยังไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็ต้องขอดุอานะให้เขา สามารถที่จะ มีที่อยู่นะอย่างน้อยเป็นที่วะกัฟ นะเล็กน้อยก็ยังดีอ่า อยากอยากมีผู้ชมชมอยู่ตอนนี้ถ้าอยากเขาอยากผู้ชมอยากจะช่วยอยากให้เขาช่วยอะไรมากที่สุด มีคนดูอยู่เนี่ยทั่วประเทศเลย
พูดได้เลย
อยากได้อยากได้บ้านมากที่สุด
พูดได้เลย อืมอยากได้บ้านอินชาอัลลอฮ์
ทุนการศึกษา
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
อืมที่อยู่อาศัย อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ขอดุอานะ ครับวันนี้ก็ทางมูลที่ก็มาเยี่ยมเยียนนะฮะแล้วก็นำสิ่งของมามอบนะพร้อมปัจจัยด้วยนะครับ ให้คุณอายุปิ่นทองฮะเชิญคุณอายุ คณะกรรมการบริหารมูลที่นะคุณอายุปิ่นทองมาเป็นผู้ เป็นตัวแทนของมูลที่มามอบให้กับ ครอบครัวสนิ
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ครับผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวโดยสังเขปนะแล้วก็เมื่อกี้ทาง คุณคอริยะนะก็บอกแล้วนะว่าจริงอยากจะมีที่ของตัวเองอยากมีบ้านนะฮะเพราะว่าอาศัยอย่างเงี้ยมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะก็อยากจะบอกกับผู้ชมนะว่าผู้ชมอยากจะมีส่วนร่วมนะในการ หาที่อยู่อาศัยให้กับบ้านครอบครัวกำพร้านะหรือเด็กกำพร้าเนี่ยนะผู้ชมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะฮะ หรือจะโทรที่สายด่วนศรัทธาชนนะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เรามาช่วยกันนะให้สังคมเข้มแข็งด้วยกันดูแลสังคมสงเคราะห์กับเด็กกำพร้านะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับก็ฝากผู้ชมไว้ด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์รายการบ้านต่อไปจะเป็นหลังไหนเดี๋ยวผู้ชมตามผมมานะวันนี้ผมอิมรอนขาววิไลคุณอายุปิ่นทองคุณฟริศสนินนาม นะ คุณ Bee Yee นะแล้วก็คุณคอริยะแล้วก็ลูกๆของเธอนะอีกห้าคนนะคงจากลาไปเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ไว้พบกันใหม่นะครับวันนี้ลาเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย